ครับมันไม่มีอะไรครับ หลวงตาก็ เอาเต็นท์เอา ไม้ไผ่เอาอะไรไปด้วยครับผงซักฟอกอะไรต่างๆเตรียมพร้อมหมดนะ ไม่เคยไปเอาของวัดนะไม่เคยเอา เพราะว่ารู้อยู่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อลำบากเรื่องนี้ครับ พ <coughs> ระเณรเยอะครับเราก็เตรียมไป น้ำยาล้างห้องน้ำวิมครับก็เตรียมไป ล้างห้องน้ำเองครับ7 วันล้างดีๆครั้งหนึ่งครับนอกนั้นก็ล้างทุกวัน เข้าห้องน้ำก็ล้างครับ <coughs> ปีนั้นไปวันพระนี่แหละครับ เพราะว่า สั่งญาติสั่งโยมทุกคนค่อยไปนะลาญาติลาโยมบ่อยชเนนค่อยไป <coughs> เมื่อไปถึงแล้วก็ทำสถานที่ยังไม่เสร็จครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ตีระฆังตามปกติก็เลยบอกว่าวันนี้ขอนิมนต์รวมกันพร้อมกันที่ศาลา ทำวัดสวดมนต์พร้อมกันเด้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ <coughs> หลวงตาก็ได้ยินอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่เสร็จครับที่พัก ก็เลยคุยกันปูกรอบบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลยทำให้มันเสร็จทั้งหมด ทำเสร็จไปทีหลัง พอพระเดชพระคุณหลวงพ่อทำวัดเสร็จหลวงพ่อก็เลยปรารภขึ้นมา วันนี้เป็นวันพระ หลวงพ่อ ได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้ว ว่าเวลา6 โมงตรงพร้อมกันที่ศาลา หลวงพ่อท่านปรารภ แต่บางรูปก็ยังไม่พร้อมยังทำงานอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นขอฝากไว้นะอย่าทำอีก อันนี้หลวงพ่อประกาศให้ทราบเลยนะ เท่านั้นเอง หลวงตาจำไว้ตลอดมาเลยครับ อันนี้ขนาดเจ้าอาวาสประกาศ ยังเฉยอยู่ มันก็เป็นเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จปารภนะ นั่งเหมือนหมาปะหำ <laughs> ทุกครั้งที่ท่านมา ครับอย่านั่งเหมือนหมาป่าหำแม่มันน่าคิดเหมือนกัน เนาะ หำย้อนเตเซอยู่บ่อายไผสิเฉยหมาเนี่ย แม่น บ่อายอย่างเลยขนาดหามย่านเตเซอยู่จังซี่นะ ท่านก็เลยเอามา เตือนสติพระเณรครับทุกครั้งที่มา อย่านั่งเหมือนหมาปะหำมีอะไรช่วยกันทำท่าน ครับท่านเตือนสติ <laughs> นออ้าว อ้าว การศึกษาเนาะศึกษาพระบาลี พระพุทธภาษาที่รักษาไว้พุทธวจนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องปรารภอะไรมากครับนะ การศาสนาครับ การศึกษาทางพุทธศาสนาของเราภาษาหลัก นะ หนึ่ง <coughs> นักธรรมสองบาลี ก็คือเรียนพระธรรมวินัยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นรูปใดยังไม่จบต้องเรียนนะ ต้องเรียน เพราะมันเป็นระเบียบของมหาเถรสมาคม ว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรบวชบรรสุธรรมวินัยต้องเรียนธรรมต้องเรียนพระวินัยครับ เห็นไหม ส่วนบาลีนั้น ครับตามเหตุอันควรครับ ส่วนพระธรรมวินัยนักธรรมตรีโทเอกต้องเรียนครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเจ้าอาวาสต้องจัดการดำเนินการเรื่องนี้ครับเนอะ ครับ ในการศึกษาเขาไม่เรียนไม่ได้ครับ ครับ นี่ แล้วอันนี้คือการศึกษาหลักครับศึกษาสงเคราะห์ก็คือ กับการศึกษาสงเคราะห์ก็คือทางโลกครับ อันนี้ไม่ได้บังคับครับ ไม่ได้เป็นระเบียบครับ ตามเหตุอันควร ครับ แล้วก็ข้อที่สามการเผยแผ่ ครับการเผยแผ่ การเผยแผ่นี่ครับ <coughs> แล้วเราค่อยคุยกันอีกทีหลังนะครับปีนี้เราจะทำอย่างไรโควิดมันมานะ มันจะหวีดไหมโควิด <laughs> ครับ แต่โทรถามทางจันทบุรีว่าไม่ค่อยกระทบเท่าใดนัก ครับ ที่ฟุกครับศักดิ์ชัยครับ ที่ไปทุกปีนะครับ นิมนต์ไปทุกปีนะ ที่ฟุกนะครับ อ้วนๆไม่ค่อยกระทบหลวงตา ผลไม้ขายดีดีราคาดีด้วยครับ ครับถวาย ไอ้อย่างเกาะ หลวงตานะ อย่างเกาะ ซื้ออย่างเกาะเป็นกระป๋องกระป๋องนะ สามารถให้คน ป่วยกินได้นะ ใส่สายยางก็ได้นะ เขาเอ่ยอย่างเกาะ ฮะ ฮะ
โบทานิก้า
ฮะ
เป็นโบทานิก้านะครับ
คือบ่ว่าจังสัน
ที่แต่ก่อนพวกแม่ผมแม่อะไรแม่เล็ก ส่งมาถวายหลวงตาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
อันนั้นอันหนึ่งครับ ครับ
เอ็นซัวบ่ครับ เอ็นซัว
เอ็นซัวบ่
มันซื้อไว้สี่โมง
เคยได้ยิน
ถวายมาตลอดเลยครับ
เอ็นซัวเอ็นซัวนี่ครับ
ใช่
นม เป็นนมเหรอ นมผงเหรอ
ไอ้ นมกระป๋องของไอ้
นมผง
เป็นผงก็มีเป็นน้ำก็มี
เอ็นตัวครับ
เป็นถั่ว
คนละตัว
ครับ
เอ็นซัวหรือยังมีซื้อ
ไม่รู้ใครส่งอะไร
เป็นกระป๋องวะ
ครับ
ครับ
อ๋อแค่เอ็นตัว
กระป๋องใหญ่กระป๋องเล็ก
อ๋อใช่ครับของแอม
สูตรไม่มีน้ำตาลก็มีสูตร หวานหน่อยก็มีครับ
เห็นพระท่าน
ครับถวายมา
มาเลยลืมบอก
ทานข้าวไม่ได้
เอ็นซัว
ฉันทุกวันครับ
ครับผม ของแอมเวย์
ตื่นเช้าขึ้นมาสว่างแล้วก็ฉันแล้วก็ออกบิณฑบาต ช่วงไม่นานก็ถวายมาอีก 30,000 ครับ หลวงตาเรียกว่าที่สร้างกุฏิให้ถวายมาคราวก่อน 20,000 มันไม่พอเอารวมกันเลยนะครับได้ครับ เป็น 50,000 แล้วมันจะพอไหมหลวงตาพอหลวงตา ครับ เป็นทางจันทบุรีครับไม่กระทบครับเรื่องผลไม้ครับเรื่องโควิดครับเพราะฉะนั้นงานเผยแผ่นะครับเด้อต่างคนต่างคิดแต่ก่อนจะทำอย่างไรแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างน้อยๆเราเป็นพระ ให้ญาติโยมมีโอกาส ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อันนี้ถือว่าเราทำหน้าที่ครับ โยมจะได้มีที่พึ่งคือบุญครับ โดยเฉพาะ การเผยแผ่หลักธรรมะปฏิบัติ ครับ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาโยมก็จะไม่เป็นทุกข์มากครับ เพราะมีธรรมคุ้มครองจิต ดูโยมพี่หลวงตาเนี่ยครับแม่ดอนเนี่ยนะ ครับ เป็นโรคมะเร็งลำไส้ ขออภัยอุจจาระเต็มหมดเลยครับเหลือนิดเดียวที่ทวารหนัก มันออกทีละนิดที่เท่านั้นนอกนั้นเต็มหมดเลยครับ ครับหลวงตาไปพาไปหาหมอกล้วย หมอกล้วยตรวจดูอะไรเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเป็นมะเร็งหลวงตา โยมพี่ก็บอกว่าไม่เป็นมะเร็งก็ตาย ถึงเวลาตายมันก็ตาย ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรครับ อันนี้ยกตัวอย่างโยมพี่ครับ พี่สาวของหลวงตานะครับ ก็เลยไปสายแสงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่สบายธรรมดาอยู่ครับ ระยะที่3ครับ เห็นไหม ธรรมะมันดีอย่างนี้ครับ ถ้าไม่มีธรรมะอันนี้ครับ บอกว่าเป็นมะเร็งเท่านั้นขามันอ่อนแล้ว <laughs> ครับ อันนี้หมอกล้วยถามหลวงตาจะบอกไหมบอกโลดนะหลวงตา บอกโลดเลย แล้วก็ว่าโลดนะว่าเราแล้วยิ้มเฉยอยู่ย่อมเอื่อยนะ แล้วแต่มันเลยว่า เห็นไหม ครับเพราะฉะนั้นงานเผยแผ่นะครับ สมมติว่าปฏิบัติธรรมแต่ละปีมีคนเข้าใจในธรรมะ จะมากหรือน้อยก็ตามมีประโยชน์เท่านั้น ถ้าเขายังไม่เข้าใจครับ ในช่วงนี้ครับ เขาจะเข้าใจในวันโอกาสต่อไปครับ อันนี้เรื่องแน่นอนครับ ปีนี้ไม่เข้าใจปีหน้าเข้าใจแน่นอน เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์ควรทำครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เวลาออกเผยแผ่เด้อ ครับเวลาออกเผยแผ่นั้นนิมนต์ครับไปร่วมกันเยอะๆหน่อยเด้อ ฝากไว้ไปสร้างบารมีครับ เหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกหลวงตาครับตั้งแต่ปี29นะครับ พอหลวงตาปฏิบัติธรรมเร่งเข้าเร่งเข้าพอหมดเวลาแล้วครับ ดูแล้ว ก่อนปฏิบัตินะครับไปปี29นะ เหมือนกันกับมันมีพลังอย่างนี้ครับ ใครมานี่ตีตูมเดียวเท่านั้นครับพังครับ ไม่ตายก็คางเหลืองครับถึงขนาดนั้นเลยพลังครับ มันพิลึกจริงๆจิต ไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้น เดินโยกมนั่งภาวนานี่เหมือนกันกับสมมติว่าจะเอาเดือนนี่ก็คล้ายๆกับเอื้อมเอาจะได้เลยครับ ลักษณะอย่างนั้น โอ้โหมันพิลึกจริงๆปี29นะที่ไปนะครับ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปแล้วครับ หมดแรงเลยครับจิต หมดพลัง ก็พิจารณาดูเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้มา ก็เลยเข้าไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ <coughs> ครับผมปฏิบัติมามันเป็นอย่างนี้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 แล้วครับผม เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับผมแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นครับผมก็กราบเรียนท่าน จะให้กระผมทำอย่างไรครับผม ต่อไปมันเป็นอย่างนี้ครับมันเหมือนไม่มีพลังอะไรเลย พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยหลวงพ่อว่า ออกไปตั้งห้องกรรมฐาน สอนกรรมฐานไปด้วย ปฏิบัติไปด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนอันให้ข้อคิด เห็นไหม บุญใหม่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ เกิดเป็นพลังได้ครับอันนี้จำหลักไว้นะ อันนี้ประสบการณ์ครับ แต่ว่าหลวงตาก็เลยกราบเรียนท่านว่าถ้าสมมติว่ากับผมไม่ไปตั้งห้องกรรมฐานนะครับผม จะปฏิบัติต่อเลยจะได้ไหมครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกไว้แต่นานนะครับหลวงพ่อบอกคัดไผ่ อันนี้ใครอยู่กับหลวงพ่อจะรู้เรื่องนะ บอกเคยขัดไผ่บอกคัดไผ่พอ ว่าถือว่าเพชรหลวงพ่อก็บอกขัดว่าท่าน เขาจะว่ามาหันก็บอกปากซื่อๆนี่ก็จบบอกขัด ครับไม่คัดค้านครับ เคยทำมาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์หลวงพ่อว่า เพราะฉะนั้นหลวงตากราบเรียนถามว่าถ้ากับผมปฏิบัติต่อเลย มันจะได้ไหมครับผม หลวงพ่อมันก็เลยว่า ความเพียร แม้เทวดาก็พยากรณ์ไม่ถูก ตอบอย่างนี้เลยครับ หลวงตาเลยถ้างั้นก็ผมจะปฏิบัติต่อครับ พยายามแล้วพยายามอีกครับไม่มีพลัง ครับปี35จึงได้ออกมาอยู่นี้ครับ เมื่อมาอยู่นี้ตั้งใจว่าจะอยู่วัดพิโสภารามอยู่ที่ใดต้องมีลานปฏิบัติธรรม ต้องมีถ้าไม่มีไม่อยู่ ลานปฏิบัติธรรมนั้นต้องมีพระพุทธรูป ถ้าไม่มีก็จะหาจนได้ เพราะอยู่วัดพิษแต่ก่อนมันไม่มีครับ อยู่หลังโบสถ์นะครับห้องแม่ชีเดี๋ยวนี้ครับ เวลาสมาทานกรรมฐานก็หันหน้าไปที่โบสถ์ หลวงตาก็นึกไว้แต่นู้นว่าอยู่ที่ใดต้องมีพระประธาน ครับลานธรรมครับ เมื่อคิดไปอย่างนั้นก็เลย ออกมาอยู่ที่ก็เลย ขอดินได้ก็เลยเขียนแบบแปลนอยู่ที่วัดพิษเลยครับ รู้จักว่ากว้างแคบเท่าใดอะไรต่างๆแล้วก็ไปเขียนแบบตรงนั้นเลยครับ ก็ปรากฏว่า ฐานพระพุทธสันติสุขครับจอมปลวกใหญ่อยู่ตรงนั้นเลย ครับ ไม่ได้ย้ายนะครับไม่ได้ขยับนะครับเขียนแปลนอยู่วัดพิษมาตรงกันพอดี ฐาน ครับพระประธานครับ จอมปลวกใหญ่ครับย้ำอีกถ่ายภาพไว้ด้วยครับยังมีอยู่เดี๋ยวนี้ครับ มันตรงกันพอดีพอดีและตรงที่ทำ วิหารนะครับ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ เพราะเขาตัดต้นไม้ก็ล้มไปอย่างนี้ตัดทางโน้นก็ล้มมาอย่างนี้ตัดทางนี้ก็ล้มมาอย่างนี้ตัดทางโน้นก็ล้มมาอย่างนี้ครับ ตรงนั้นมันก็เลยว่างอยู่ครับ พอทำแปลนออกมาอยู่ตรงกลางนั้นเลยครับ ก็เลยทำตรงนั้นครับ เมื่อทำไปทำไปทำไปแล้วสร้างพระไปตามลำดับ ครับเจ้าพระคุณสมเด็จเมตตาครับ ถวายมา แรกๆก็500,000ทำไปทำไปก็เลยเสร็จสรุปลงสั้นๆนะ ถ้าดูจิตแล้วนี่รู้สึกว่ามันมีพลังขึ้น ครับ นี่เพราะฉะนั้นนะครับการออกเผยแผ่ครับ ออกเถอะครับ ถ้าเราไปด้วยกันเนี่ยตั้งใจว่านิพพานปโยโหตุ งานที่ใดก็ตาม เรามีส่วนร่วมทั้งหมด ถ้าญาติโยมก็ดีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมถ้าก็ได้ศีลเราก็มีส่วน ได้สมาธิเราก็มีส่วน ได้ปัญญาเราก็มีส่วนครับ มีส่วนแห่งศีลสมาธิปัญญาทั้งนั้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นงานเผยแผ่ครับพยายามครับ ออกเถอะครับ เราไม่ได้ทำอย่างอื่นละแต่ก็ ไปในคณะเดียวกัน มันเป็นบุญพิเศษ ย้ำอีกนะ ครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีหน้าที่เราไม่ได้บุญไม่ใช่ เราไปในคณะเดียวกัน เรามีอะไรแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันพาเดินจงกรมก็ได้นั่งภาวนาก็ได้ หรือจัดที่อยู่ที่ฉันด้วยอะไรต่างๆดูแล ให้ปริวาสก็มีส่วนเห็นไหม ให้มานัตก็มีส่วน นั่งหัตถบาทให้อภัยกรรมก็มีส่วน ถ้างานใดที่มีปริวาส เรามีส่วนช่วยงานพระศาสนาทั้งนั้นครับ บ่แม่นบ่มีใด เราขึ้นหัตถบาทอย่าลืมนะ ให้ผู้อยู่ปริวาสสมบูรณ์นะ เห็นไหม ถ้าขึ้นมานัดเราก็มีส่วนครับสงฆ์อนุเคราะห์สงฆ์ มันเป็นบุญพิเศษ เวลาท่านอยู่กรรมจบสมบูรณ์บริบูรณ์อัปพานกรรมเราก็มีส่วน ถ้าเข้าใจอย่างนี้นึกในใจนิพพานะปโยโหตุ ขึ้นร่วมปริให้ปริวาส ให้มานะก็นิพพานะปโยโหตุอัปพานกรรมก็นิพพานะปโยโหตุ ท่านมีศีลบริสุทธิ์เรามีส่วนทั้งนั้นเลยเอาหลายไปได้บุญหลวงตาว่า เห็นไหม ปฏิบัติธรรมอยู่ตั้ง9 วัน 10 วัน ครับเดินโยกมนั่งภาวนาหรือ7 วันก็ดีเป็นต้น มีส่วนเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นจะขอย้ำ เวลาออกงานเผยแผ่ออกเถอะ มันจะเป็นบุญเป็นบารมีร่วมกันเท่านั้นเนอะจึงขอฝากเอาไว้ครับ งานเผยแผ่นั้นนะครับเผยแผ่ทางกาย เราไม่ต้องเทศ เข้าใจนะ เราไม่จำเป็นต้องเทศก็ได้ แต่เราสำรวมกายของเราสำรวมวาจาอยู่ นั้นคือการเผยแผ่ เห็นไหมไม่เอิกกระเลิกเฮฮา ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย เราสำรวมอยู่ นั้นคืองานเผยแผ่ทางกาย งานเผยแผ่ทางวาจาก็คือการพูดธรรมะการแนะนำพร่ำเตือนอะไรต่างๆตามพระธรรมวินัย นำปฏิบัติบ้างอะไรบ้างขึ้นแสดงธรรมบ้าง หรือมีโอกาสสนทนาธรรมกันบ้างครับอันนั้นเป็นงานทางวาจา ส่วนงานทางจิตใจ เราไม่ขุ่นเคืองใจ เราตั้งจิตปรารถนาดี มีเมตตาเป็นหลัก งานเผยแผ่ทางใจเป็นเช่นนั้นใครพูดอะไรต่างๆเราไม่โกรธเราไม่ขุ่นเคือง นี้เป็นการเผยแผ่ทั้งหมด ครับ เห็นไหม ถ้าเข้าใจอย่างนี้ครับ เต็มเต็มเลยบุญกุศลบารมีธรรม งานทุกงานเราปลื้มใจอิ่มใจ เด้อจึงฝากไว้ครับ อ้าว อันนี้งานเผยแผ่นะภายในวัดภายนอกวัดก็เหมือนกันครับ ภายในวัดก็ทำหน้าที่ วัดให้สมบูรณ์บริบูรณ์ภายในวัด เดี๋ยวนี้เราว่าให้สะอาด ครับ ทำวัดสวดมนต์อย่าให้ขาด นี่งานภายในวัดครับ เราเป็นเจ้าของถิ่นญาติโยมมาแล้วก็ดูแลญาติโยมด้วยครับ แขกมาจะเป็นใครก็ตามบางนั้นพระราชาเสด็จมาก็ต้อนรับ ครับตามฐานะของแขกผู้มา แล้วก็อื่นๆให้สะอาดสะอ้านทุกสิ่งทุกอย่างถ้าสะอาดแล้วคนเข้ามา ภายในวัด ครับ อันนั้นเป็นการ เผยแผ่พระศาสนาทั้งนั้น สะอาดสะอ้านว่างั้นเถอะนะ และสงบร่มเย็นอย่างนี้คณะสงฆ์การคณะสงฆ์ก็ย้ำแล้วย้ำอีกที่ใดก็ย้ำครับเรื่องเหล่านี้ครับ ถ้าให้สะอาดแล้วก็ใครมาก็สบายใจครับ แล้วเขาก็พูดต่อๆกันไปเขาก็เป็นบุญมาเห็นวัด แต่ถ้าสกปรกมาวัดเขาก็ได้บาปกลับ แมนบอ จะเป็นพระขี้ข้าน <laughs> นอ เห็นบ่ เขาก็ได้บาปกลับไปและไปนินทาพระอีกพระศาสนามันก็เสียหายอย่างนี้เป็นต้นครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเด้อ ภายในวัดภายนอกวัดเหมือนกันครับ